ทุกคนตอนนี้นะมันอยู่ที่นุสปาแมนเลยนี่ค่ะเนี่ยงงค่ะ แล้วก็เอาเฮ็ดมาโชว์พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเล่มาเล่เดี๋ยวอ้ำพาไปเล่ มาแบบนี้เลยอ่ะจังรู้จังนั้น นี่เฮ็ดจริง ๆ เลยนะพี่น้องนะ กินได้ไม่กินไม่ได้นี่ผันปื้อเนี่ย
เขาว่าปลายเขียวมันกินได้ปลายแดงนี่อันมีพิษซึ่งไอ้ปลายสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะเขาว่าไม่แนะนำให้กิน
อ๋อนี่กินได้พี่น้องเออถ้าแต่กินได้นะ
ใครรู้จักเฮ็ดอะไรมั่งแนะนำคอมเมนต์มาบอกกันได้นะพี่น้องนะจริงๆแล้วอ้ำก็ชอบเก็บเฮ็ดเหมือนกันนะแต่เก็บได้อยู่อย่างเดียวก็คือไอ้สไตล์ชิงพี่น้องเอ้ยอย่างอื่นไม่รู้จักเลย วันนี้ก็ได้ไปว่าได้เห็นตื่นตาตื่นใจมากเลยอะมันมีเฮ็ดที่ว่ารูปทรงแปลกประหลาดอะซึ่งมันก็กินได้กันน่ะอุ้ย พี่น้องเอ้ยธรรมชาตินี่ชาติมันช่วยหิวใจจริงๆชอบมากเลยอะอะไรแบบเนี้ย
พี่น้องเออมันมีหลากหลายอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่แล้วฉันตกตะลึงเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกพี่น้องว่าแต่มันเฮ็ดมันหมากแบบนี้นี่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะช่วงนี้นะมันเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเขาถึงเฮ็ดมันมันหอกมันเกิดมาจากอู้นี่หลายรูปแบบเลยนี่ข้อแนะนำนะถ้าแบบว่าใครที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนั้นอย่าไปเก็บเฮ็ดกินเองนะต้องเอาไปตรวจนะที่สวิตเซอร์แลนด์นะเนี่ยมันอันตรายมากพี่น้องเออถึงแก่ชีวิตเลยนะฉันขอแนะนำเลยจ้า
วันนี้ก็แค่นี้ก่อนลาพบกันแล้วนะพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย